สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อไพ่ไม่โกหกและนี่คือสารจากเบื้องบน ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ support กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ Super Thanks หรือว่าการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตาม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จากปกติ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เหลือ สามร้อยสามสิบสาม บาท เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปสามารถ ทักเข้ามาพิมพ์ สามสามสาม จองโปรได้เลยนะคะ ในไลน์ที่เฟิร์สแปะไว้อะมันอาจจะเป็นราคาเดิม แต่ว่าทุกคนพิมพ์ สามสามสาม แจ้งจองโปรได้เลย ตอนนี้ก็ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์สจะเริ่มจากเช็ค อ่า พลังงานนะคะ เช็คลัคนาราศีเลขที่เกี่ยวข้อง วันที่เกี่ยวข้องนะคะ กับตัวคุณกัน ใบแรก Alpha and Omega เปิดมาก็คือ Free Choice เลย ก็คืออะไรก็ได้ แสดงว่าพลังงานที่โดนดึงดูดมาจะเป็นลัคนาราศีไหนก็ได้ เลขไหนก็ได้ แต่ว่าเฟิร์สก็อยากจะเปิดเพิ่มนะคะ เผื่ออาจจะมีแบบเจาะจงเล็กๆน้อยๆ ปึ้ง ราศีแรกนะคะ ราศีมีน อ่า ราศีมีน สิบสอง เดือน สิบสอง ได้ วันที่ สิบสอง ได้ แล้วก็ราศีเมถุน วันที่ สาม เดือน สาม ได้ วันที่ สอง เดือน สอง ได้ ราศีกรกฎ เลข สี่ วันที่ สี่ เดือน สี่ ได้ค่ะ วันที่ หก เดือน หก เลข หก ได้ Time of life you reflect the world the world reflect you อ่ะเดี๋ยวเฟิร์สเปิด เอ่อ ความหมายของเขาก่อนเนาะ เขาบอกว่าเราสะท้อนอะไรให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็จะสะท้อนกลับมาหาเรา เหมือนประมาณว่าเราเป็นคนทำ เราเป็นคนยังไง พูดยังไง คิดยังไง ทำยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกก็จะสะท้อนกลับมาหาเราแบบนั้น เราคิดดี พูดดี ทำดี เราก็จะได้ เอ่อ รับผลแบบนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า Tuesday วันอังคาร เลข สาม เดือน สาม วันที่ สาม ได้ ราศีพิจิก เลข แปด เดือน แปด วันที่ แปด ได้ค่ะ เลข หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันที่ หนึ่ง แล้วก็ราศีตุล เลข เจ็ด เดือน เจ็ด วันที่ เจ็ด และสุดท้ายค่ะ วันอาทิตย์เลข หนึ่ง เดือน หนึ่ง วันที่ หนึ่ง นะคะ ตัวเลือกเยอะ เพราะว่าเฟิร์สอ่านแบบพลังงานกระจายพลังงานรวม เราก็จะรับพลังงานแต่ที่เรารู้สึกแบบ เอ๊ะ เรารู้สึกแบบ เอ้า อ๋อ คิดว่า คิดว่าคลิปไม่ได้อัดนะคะ เมื่อกี้ คือเฟิร์สตั้ง ตั้งกล้อง ตั้งโทรศัพท์ไว้สูงใช่ไหม เออ แล้วแบบไม่เห็นว่าแบบว่ามันมีอะไรขยับอะไรเงี้ย โอเค ไปกันต่อค่ะทุกคน <coughs> ต่อไปก็จะมาอ่านพลังงานของทุกคนกัน energy ของทุกคนในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เฟิร์สก็จะใช้เป็นไพ่ในตำนานของเฟิร์สเลยก็คือ The Right Seer Tarot หรือว่าชื่อเขาก็คือ Sierra นั่นเอง เฟิร์สตั้งให้นะคะ ให้ใกล้ใกล้เคียงกับสำรับนี้มากที่สุด เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะชอบ ไม่อยากให้แบบว่า ไม่อยากให้ชื่อมันแปลกแหวกจากเดิมไป แต่มีบางสำรับนะที่ชื่อก็จะแบบฉีกๆเลยอะ โอ้ต่างจากแบบเดิมเลย โอเค ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานเป็นยังไงกันบ้าง อุ้ยไพ่ใบนี้สับสำหรับนี้แล้วลื่นมากเลยอะ <laughs> ตอนที่เฟิร์สดูดวงให้ลูกดวงคือแบบมีเป็นไพ่แบบเอ่ออีกอีกสำรับหนึ่งคือเหนียวมาก ใบแรกค่ะ Justice ว้าว ตัวคุณเองนะเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความแบบเป็นกลาง ไม่ว่าจะ เฟิร์สอาจจะอู้อี้นะทุกคน เพราะว่าคัดจมูกนิดหน่อยนะคะ Justice เนาะเป็นคนที่แบบมีความยุติธรรม มีความเป็นกลาง ไม่ชอบอะไรที่แบบว่าโดนเอาเปรียบ โดนเอารัดเอาเปรียบอะไรใดๆ แล้วก็เป็นไพ่ของความที่แบบ เป็นเงาสะท้อน เป็นกระจกสะท้อน หรือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสะท้อนคุณอยู่อะ ต่อไปค่ะ Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles Ace of Wands แล้วก็ Four of Swords Eight of Swords Two of Wands โอ้ เรื่องไม้เท้าเยอะอยู่นะ แล้วก็ Five of Cups Nine of Cups แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ ใต้สำรับขอตัดหนึ่งที ปึ้ง สองละกัน ปึ้ง สามละกัน ปึ้ง ใต้สำรับเป็น Page of Wands ค่ะทุกคน โอเค พลังงานในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการเคลียร์สภาวะเก่าๆ สภาวะเดิมๆ มีการเยียวยามาแล้ว ตัวคุณเองได้รับการเยียวยาหรือมีการฟื้นฟูตัวเองไม่ว่าทั้งในร่างกายแล้วก็จิตใจ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะกลับมาดีเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจออะไรที่มันแบบมันมืดแปดด้านอะ หรือว่าติดกับดักก็ได้ ติดกับดักทางความคิด ติดกับดักภาพลวงตาหรือภาพมายา ภาพเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองจากความคิดของเรา บางทีเราไปติดกับตรงนี้แหละ เรื่องของเรื่องมันอะอาจจะไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรือแบบเอ่อให้ต้องกังวลก็ได้ แต่ว่าไอ้ความคิดของเราเนี่ยแหละไปดักเราไว้ ไปดักเราไว้ให้เรามองไม่เห็นภาพกว้าง มองให้ทำทำให้เราไม่เห็นภาพใหญ่ในเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวนั้นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฟิร์สเห็นพลังงานของคุณดีขึ้น balance มากขึ้น มีความสมดุลมากขึ้น มี มีความเกิด passion ใหม่ๆ เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วเอ่อเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น แล้วเนี่ยแหละมันจะนำให้คุณแบบสามารถสร้าง สร้างสิ่งที่คุณอยากจะทำได้อะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ Eight of Wands นะคะ เป็นเรื่องของ passion เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสต่างๆ โอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้ว Four of Swords ก็คือเป็นช่วงเวลาของการหยุดพัก ช่วงเวลาของการเยียวยา ตัวคุณก่อนหน้านี้อาจจะพบประสบเจอเรื่องราวที่มันยากลำบาก เรื่องราวที่มันรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจเสียใจเศร้าใจมาก็ได้นะคะ แล้วก็แบบเนี่ยมันเป็นช่วงของการเคลียร์สภาวะ สภาวะเก่าๆ สภาวะต่างๆกำลังถูกชำระล้าง ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลย รู้สึกเศร้าเสียใจหรือกำลังจมดิ่งอยู่กับอะไรอยู่อะเนี่ยค่ะ มันคือช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ตระหนักรู้ในตนเอง ที่คุณจะได้เข้าใจในสิ่งต่างๆ หรือได้ปลดล็อกความรู้สึกเก่าๆ สภาวะเก่าๆที่มัน energy เก่าๆที่แบบมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณแล้วนะคะ ขอให้ใช้เวลาตรงเนี้ยอย่างเต็มที่ให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรที่มีความแบบเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้น โอ้ยเฟิร์สรู้สึกคัดจมูกกลัวทุกคนฟังไม่รู้เรื่องมากเลย เฟิร์สจะพยายามพูดให้แบบรู้เรื่องมากที่สุดนะคะ สองไม้เท้าเนาะ อาจจะมีการเดินทาง มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีการวางแผนก็ได้ เออ นะคะ ในดวงของคุณในช่วงนี้ รู้สึกว่าอยากจะทำอะไร อยากจะขยับขยายสิ่งที่ทำอยู่ หรืออยากจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างก็ได้ บางคนคุณอาจจะอยากออกจากงานเก่า เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นทำในสิ่งที่ตนเองรัก ทำในสิ่งที่ตนเองชอบหรือสนใจก็ได้ หรือไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ตนเองแบบสนใจ หรือที่ตนเองมี passion กับมัน ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เออ อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ในพลังงานของคุณ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความแบบรักตัวเอง มีความมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่โรแมนติก มีความมีเสน่ห์ โรแมนติกในที่ว่าเนี้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ มันอาจจะรวมทุกเรื่องก็ได้ เวลาที่เราใช้ชีวิตอย่างโรแมนติกอะทุกคน ไม่รู้ว่าใครเคยดูเรื่องคุณหมอด็อกเตอร์โรแมนติกไหม เออ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแพทย์ เกี่ยวกับเรื่องคุณหมอเนาะ สนุกมาก ทุกคนลองไปดูถ้าแบบว่าใครชอบแบบดูซีรีส์หรืออะไรเงี้ย อ่ะ เมื่อกี้เฟิร์สพูดถึงเขาจะแบบใช่ไหม เมื่อกี้คือสายเข้านะคะ เฟิร์สคิดไว้แล้วว่าต้องเกิดเหตุการณ์นี้ เฟิร์สเลยตั้งเปิดเสียงไว้ โอเค ก็จะเป็น feel ที่แบบเหมือนเขา เขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนทำอะไรแบบอาจจะตรงตรงไปตรงมา อาจจะไม่ใช่คนแบบหวานโรแมนติก แต่วิธีการในการใช้ชีวิตเขาอะ มันจะมีความประณีต มีความโรแมนติก มีความแบบใส่ใจ มีความแบบงดงามในแบบของเขาอะ แต่จริงๆถ้าเราไม่ใช่แบบนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะแต่ละคนนะคือมีความงดงามในแบบของตนเองอยู่แล้ว ทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มีพลังงานของความแบบของความสุข energy ของความแบบ พลังมันกลับมา อย่าง Nine of Wands ใบนี้ใช่ไหม เขามีความสุข เขายิ้มแย้ม เขาคึกคัก คึกคะนอง เป็นฟีลที่แบบว่า เอ่อ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลา ชอบทำนู่นทำนี่อยู่เสมอ อืม จะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบอยู่ในสภาวะที่มันจมดิ่งหรือเศร้าหรือเสียใจนานๆน่ะ คุณจะหาวิธีการแบบว่า มาจัดการกับสภาวะของตนเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าสารจากเบื้องบนของเรา สารจากเบื้องบนที่คุณต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ยานโลกนะคะทุกคน สำหรับนี้ สารจากเบื้องบนถึงทุกคนมีอะไรบ้างคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้ไม่เอา ศาลหลักเมือง What's true? I wanna hold you just for a while. สารจากเบื้องบนถึงทุกคนในตอนนี้มีอะไรบ้างคะ อุ๊ย เปิดมาสองอันเลยอะ ช่วงเวลาสำคัญเดี๋ยวนะ ใช่ไหม มืด อ๋อ ช่วงสำคัญ แล้วก็พรสวรรค์ ว้าว ณ วันนี้เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เหมือนถึงเวลาของคุณแล้ว เป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะงัดไม้ตายของคุณออกมา หรืองัดความเป็นคุณออกมา พรสวรรค์ทุกๆคนมีอยู่แล้ว อืม ทุกๆคนมีพรสวรรค์ของตัวเองนะ ซึ่งคุณน่ะ ตัวคุณเอง คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตน คุณมีความสามารถ คุณมี เอ่อ เขาเรียก คุณมีศักยภาพที่แบบโดดเด่นน่ะ <coughs> คุณมีศักยภาพที่โดดเด่น เพื่อจะเปิดเพิ่มนะคะ สารจากเบื้องบนมีอะไรอีกคะ ความพยายามเป็นผล อ่า โอเค แสดงว่าแบบใกล้ complete แล้ว ใกล้ complete แล้วสิ่งที่คุณได้คิดทำมา หรือแบบมี plan อะไร หรือสร้างโปรเจกต์อะไรมา หรือเริ่มต้นทำอะไรมา ความพยายามเป็นผลแล้ว คุณ ความลำ เอ่อ อะไร ความยากลำบากที่คุณได้แบบฝ่าฟันมา มันเริ่มจะสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณพยายามมา มันใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ อืม หรือใครที่กำลังจะทำนะ เฟิร์สพูดเลยว่าใช้ความพยายามเป็นหลัก อืม เหมือนอันดับแรกเราก็อาจจะแบบ เวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะดูยากไปหมด แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มแล้ว เราได้เริ่มแล้ว ปลดล็อกไปหนึ่งเปลาะเลยทุกคน เราจะได้ปลดล็อกไปหนึ่งเปลาะเลย แล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ ตามโฟลว์ของมัน เราใช้ชีวิตแบบไปตามธรรมชาติอะ บางทีเราไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมายอะ เราปล่อยโฟลว์ไปกับชีวิตจังหวะชีวิตอะ เหมือนฟีลแบบใช้ชีวิตไปแบบ เขาเรียกอะไร ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ <chuckles> ใช้ชีวิตไปวันๆ เออ เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆอะ แต่ว่าเราใช้ชีวิตให้มีความหมายสำหรับเราอะ เออ ใช้ชีวิตให้มีความหมายสำหรับเรา ไม่ต้องไปมีความหมายสำหรับใครก็ได้ แค่มีความหมายสำหรับเรา มันก็คุ้มค่า มันก็แบบดูแบบทรงคุณค่ามากที่สุดแล้วอะนะคะ อืม แล้วก็อ่าเฟิร์สย้อนไปที่ช่วงสำคัญกับพรสวรรค์เนาะ เหมือนมันเป็นช่วง ช่วงเวลาเนี่ย ช่วงจังหวะเนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่มันสำคัญมากๆ เหมือนเป็น เป็นช่วงที่คุณสามารถงัดไม้ตายของคุณมาได้เลย คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรอะไรเงี้ย คุณสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนควบคู่ไปด้วย มันอาจจะไม่ได้เกิดผลในระยะสั้น หรือแบบเฮ้ยทำปุ๊บวันนี้ได้เลย อาจจะต้องใช้ความพยายาม ใช้วินัย ใช้ความอดทนนะคะ ประมาณนี้ โอ้โห จะคัดจมูกเวอร์เลยอะทุกคน ปึ้ง แคล้วคลาด โอเค ก็ตรงตัวเลยอะ ความหมายก็คือแบบไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรใดๆ คุณก็จะแคล้วคลาด คุณก็จะปลอดภัย คุณก็จะรอด หลุดจากอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ หรือสิ่งกีดขวางนั้นๆ เออ ไม่ต้องกลัวเลย ด้วยความที่คุณ คุณตัวคุณเองมีฐานบุญเก่าอยู่แล้ว มีพลังบุญที่คุณสะสมมาหรือช่วงเนี้ย คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากปฏิบัติฝึกจิตสวดมนต์ทำสมาธิหรือเป็นคนที่ทำอยู่แล้วยิ่งดีมากๆเลยนะคะไพ่นี้เขาก็เด่นขึ้นมาเป็นมรดกตกทอด ตัวคุณเองมีของเก่าของเดิม หรือว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ความสามารถ หรืออะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย เออ เนี่ย สืบทอดกันมา อืม นะคะ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะมาเผยแพร่ หรือว่าอย่างเช่นอะไรดีอะ อย่างเช่นเรามีความรู้ในเรื่องไหน เราได้ถ่ายทอดในเรื่องนี้มา เออ มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะมาแบบเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ ถ้าเป็นสิ่งดีๆ หรือหมาย หรือเขาจะหมายถึงแค่แบบว่าของเก่าของเดิมอะ คุณมีนะ คุณเป็นคนที่มีของเก่าของเดิมอยู่แล้วในตัวนะคะ ถ้ายังหาไม่เจอ เดี๋ยวคุณจะหาเจออย่างแน่นอน ขออีกห้าใบสุดท้ายนะคะ ความลับ โอเค แล้วจะ แล้วจะให้บอกทำไมสารจากเบื้องบนคือความลับ อ่า โอเค เข้าใจแล้ว เขากำลังบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอะ เออ ถ้ายังไม่ถึงเวลา เราจะไม่ได้รู้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม เรื่องการงาน การเงิน หรือความรักก็ตาม บางทีอะ เราอาจจะอยากรู้ว่าแบบ เฮ้ย อันนี้เรื่องราวนี้เป็นยังไง มันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเกิดว่าเบื้องบน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลยังไม่อยากให้เรารับรู้อะ เราก็ยังจะไม่ได้รู้เรื่องนั้น บางอย่างมันจะถึง เมื่อถึงเวลาเราจะได้รู้ เขาเลยมีคำว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ อืม timing timing ทุกอย่างจะปรากฏเมื่อถึงเวลาของเรา อื ม บางอย่างเราไม่ต้องไปเร่งรัดเลย เราไม่ต้องไปเร่งรัดโชคชะตาหรืออะไรก็ตาม เมื่อถึงเวลาเราจะได้รู้นะคะ ประมาณนี้ ตอนแรกก็งงว่าคืออะไร เมื่อกี้ก็ปึ้งเด้งขึ้นมาพอดีนะคะ เออ ก็งงว่าแบบ เฮ้ย ไพ่ความลับขึ้นมา อ่ะ แล้วจะให้อ่านไพ่ทำไมในเมื่อเป็นความลับ อ๋อ โอเค รู้แหละ ต่อไปนะคะ ปลึ้ง ปล่อยของ โอเคนะ พรสวรรค์ตรงกับปล่อยของ แสดงว่าใช่ แสดงว่าตัวคุณเองอ่ะ มีของดีอ่ะ มีของเก่าของเดิม มีศักยภาพ มีพรสวรรค์อ่ะ บางทีคุณอาจจะแบบไม่รู้ หรือว่าไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ขอให้คุณเริ่มต้น ขอให้คุณลองดู ขอให้คุณแบบ ดึงมันออกมา มันอยู่ในตัวคุณหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อีกสามใบสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ อ่า Oracle เพิ่มเติม หรือไพ่ข้อความก็ได้ ของอาถรรพ์ ขอขยายหน่อย ขยายหน่อยค่ะ ทางที่ดี แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจ ขอขยายของอาถรรพ์หน่อยค่ะ บรรยากาศไม่ดี ถอดจิต ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ สับครั้งหนึ่ง ใต้สำรับเป็นสิริมงคล โอเคทุกคน ของอาถรรพ์มันอาจจะตรงตัว ถ้าเกิดว่าอ่านในแนวตรงตัวก็คือแบบให้ดูดีๆ พวกของที่เราแบบมูมาหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ หรือถ้าเกิดไม่ตรงตัวก็คือใบแรกขึ้นบรรยากาศไม่ดีใช่ไหม ประมาณว่าเคลียร์ของในบ้านของเราเนี่ยแหละ ทำบรรยากาศล้างพลังงานลบหรืออะไรต่างๆ ทิ้งของที่เราไม่ได้ใช้ ทิ้งของที่มันเสียแล้ว เคลียร์พลังงานในบ้านเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ บางทีแบบมัน มันอาจจะมีของอะไรที่แบบ เออ มันควรจะทิ้งได้แล้ว เออ มัน มันควรจะแบบบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรก็ตามที่แบบ <coughs> อย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ย หูยเต็มตู้ไปหมด มีเป็นร้อย สองร้อย สามร้อยตัว ไม่รู้ใส่เท่าไหร่ก็ไม่พออะไรเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่สิ ซื้อ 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 แต่แบบไม่ได้ออกเลยอะ มีแต่เอาเข้าแต่ไม่ได้ออกเลย เราก็จะแบ่ง แบ่งปันหรือบริจาคหรือขายออกไปบ้างก็ได้ ทำนองนี้นะคะ เพื่อเคลียร์บ้าน เพื่อเคลียร์พลังงาน อืม เราไม่ต้องแบบยึดของนั้นไว้หรือห่วงของนั้นไว้ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย มันเป็นการเคลียร์พลังงานในบ้านด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็สุดท้ายเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ข้อความนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคน ข้อความจากเบื้องบน เออ เบื้องบนมีข้อความอะไรที่อยากจะส่งถึงทุกคนบ้าง ขอห้าใบพอ สามสามสาม จงแน่วแน่ อุ้ย ทุกคนรู้ป่ะ เลขสามสามสามนี้เป็นเลขประจำตัวเฟิร์สเลยอะ แล้วก็เป็นเลขที่แบบอยู่ในเลขบัญชีเฟิร์สด้วย เลขสามคือเยอะมาก โอ้ แสดงว่าแบบ จงแน่วแน่ในสิ่งที่เราแบบตั้งใจไว้ อืม อย่าให้อะไรมาพังทลายได้นะคะ มั่นใจแน่วแน่ เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าเรายังไงเราก็จะทำได้แน่นอน เราทำได้แน่นอน ไม่ใช่จะทำได้ เราทำได้แน่นอน ปึ้ง เข้มแข็งไว้นะ สองสองหนึ่งหนึ่ง อืม โอเค ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้แบบก่อนหน้านี้ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกเสียใจ รู้สึกทุกข์ใจไป หรือเหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยเกิดทำผิดพลาดเกิดขึ้นอ่ะ อืม แบบให้เราเข้มแข็งไว้ ดึงจิตดึงใจเรากลับมา วางใจของเราให้ได้มากที่สุด วางใจของเราให้อยู่ในความเป็นกลางอ่ะ มันจะหนักแน่นและมั่นคงมากขึ้นเอง แล้วก็ขอให้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปล่อยวาง ปล่อยแล้วกัน ปล่อยหรือวางสิ่งต่างๆลงเถอะ อะไรที่เรายึดไว้ อะไรที่เราแบกไว้ แล้วมันหนักใจ อืม ให้เราปล่อยออก เพื่อจิตของเรา เพื่อใจของเราที่แบบให้มันกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมนะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้เราทุกข์อยู่ แสดงว่าเรายังยึดสิ่งนั้น เรายังไม่ยอมปล่อย และจะบอกว่าในโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่ร่างกายอะ เราจะยึดไปทำไม เราจะหวงไว้ทำไม ถูกต้องไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ เออ นะคะ สมมุติเรื่องความรักละกัน ความรักในเมื่อแบบ เออ มัน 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 มันจบแล้ว หรืออะไรเงี้ย เราก็ควรปล่อยไป แล้วก็กลับมาแบบทำจิตทำใจของเราให้แบบเข้มแข็งหนักแน่น ดึงจิตที่มันเคยแตกสลาย มันเคยเจ็บปวด ให้กลับมาเหมือนเดิม ทุกคนไม่รู้เฟิร์สพูดถึงไหนแล้วเนาะ คือ <laughs> คลิปนี้มีอุปสรรคสองรอบเนี่ย เมื่อกี้ก็คือพี่ที่ทำงานโทรมานะคะ เฟิร์สต่อเลยนะ ไม่รู้เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว เฟิร์สก็จะเปิดไพ่ใบต่อไปเลยเนาะ หนึ่งหกหนึ่งหก ทำในสิ่งที่ถูกต้อง โอเค อันเนี้ยมันคือมันใช่อยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่ คิดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี แล้วเนี่ยแหละ มันจะเป็นการที่แบบกรรม การแก้ไขกรรมที่ดีที่สุดคือการคิดพูดทำใหม่ อ่า คำเนี้ยเฟิร์สเพิ่งเห็นมาแวบๆ แต่จริงๆอะเฟิร์สแบบใช้คติเนี้ย ถือคติเนี้ยมาตั้งนานแล้วว่าแบบเราอยากให้อนาคตเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับความคิด ขึ้นอยู่กับการพูด ขึ้นอยู่กับการกระทำเราในปัจจุบันนี่แหละ อืม นะคะ ต่อไป หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ทำเลยสิ รออะไรอยู่ อ่า ใครที่แบบอุ๊ยคิดแล้วคิดอีก ยังไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่อยากจะทำอะค่ะ ถ้าเกิดว่าทำได้ หรืออะไรเงี้ย ลองทำก่อน ลองเริ่ม ทั้งๆที่เรายังไม่พร้อมก็ได้ ทำทำไปก่อน เดี๋ยวมันจะจับทางถูกเอง แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอะ มันก็จะแบบล่าช้าไปนะคะ สุดท้ายค่ะทุกคน ก่อนจากลา แปดสาม ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน สวยงามมาก ปิดจบคือสวยงามมาก เนี่ย แต่ละไพ่เนาะที่เบื้องบนสื่อสื่อสารมาเนี่ย ก็คือแบบไล่มาเลย จงแน่วแน่ เข้มแข็งเข้าไว้นะ แล้วทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำเลยสิ รออะไรอยู่ ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันเป็นสิ่งที่เธอมั่นใจ สิ่งที่เธอเชื่อมั่นแล้วว่ามันแบบ มันจะไม่เดือดร้อนตัวเอง มันจะไม่เดือดร้อนใครอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ อืม ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าเวลาแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะแบบเขาเรียกอะไร อาจจะต้องใช้เวลา อืม ต้องใช้ความพยายาม ใช้วินัย ใช้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจ แล้วก็แน่วแน่นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย